สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการดวงดีทีวีพูลครับ วันนี้วันอังคารที่ 1 กันยายนนะครับสำหรับหลาย ๆ ท่านก็จะมีตัวเลขที่อยู่ในใจแล้วนะครับสำหรับการที่จะเล่นหวยเสี่ยงโชคในงวดนี้นะครับ แต่สำหรับบางท่านก็ยังเอ๊ะ ยังไม่มีเลขเลย ไม่รู้ว่าจะเล่นเลขอะไรดี วันนี้นิกก็เลยจัดสรรหาเลขเด็ดเลขดังนะครับ มาพูดคุยกับคุณผู้ชมนะครับ ว่าจะมีตัวเลขไหนบ้างที่โดนใจคุณผู้ชมนะครับเรามานั่งวิเคราะห์กันเลยดีกว่าครับ มีชาวบ้านนะครับจากทุกสารทิศเลยนะครับ เดินเข้ามาแก้บนหรือขอพร เลขมงคลจากไอ้ไข่นะครับ เด็กวัดนิเทศราชประดิษฐ์นะครับคลอง 13 ตำบลพืชอุดมอำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีครับ โดยมีทางพระอธิการทวีทรัพย์นะครับ เจ้าอาวาสได้เจิมหน้าผากพร้อมมอบรูปภาพท่านเจ้าอาวาสนะครับกล้วยหอมให้กับญาติโยมที่เดินทางเข้ามาทำบุญที่วัด เพื่อเป็นสิริมงคลนั่นเอง ส่วนชาวบ้านหนึ่งรายนะครับอายุ 52 ปีนะครับทราบข่าวทางโซเชียลนะครับว่าวัดมีไอ้ไข่ จึงเดินทางมากราบไหว้ท่านเจ้าอาวาสนะครับ ขอพรขอเลขมงคลกับไอ้ไข่ โดยครั้งนี้นะครับได้มีเลขมงคลคือ 47 กลับไปเสี่ยงโชค หลังจากงวดที่ผ่านมาได้รับโชคถูกหวยจำนวนหนึ่งนะครับ ครั้งนี้จึงมาขอกรอบรูปไอ้ไข่รุ่นทวีทรัพย์นะครับของทางวัดกลับไปบูชาอีกด้วย ขณะที่ชาวบ้านอีกหนึ่งท่านนะครับอายุ 40 ปีนะครับอยู่แถวสายไหมกรุงเทพนะครับเป็นพนักงานเอกชนนะครับพอทราบข่าวก็เดินทางกับภรรยาเพื่อมากราบไหว้และถวายน้ำแดงของเล่นนะครับและจุดประทัด 5,000 นัด เพื่อแก้บนไอ้ไข่นั้นก่อนหน้านี้นะครับได้มาขอโชคจากไอ้ไข่นะครับแล้วถูกเงินรางวัลนะครับหลายหมื่นบาทเลยทีเดียว จึงถือโอกาสมาแก้บนนั่นเองครับและครั้งนี้นะครับเจ้าอาวาสได้เจิมเบิกเนตรนะครับมหารวยที่หน้าผากเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองนะครับโดยครั้งนี้ตนได้เลขป้ายผ้ามงคลนะครับจากการจุดประทัดแก้บนก็คือเลข 339 นะครับแล้วก็เลข 72 นั่นเอง ซึ่งเลขดังกล่าวที่นิกพูดไปเมื่อกี้นี้นะครับเขาเลยกลับไปเสี่ยงโชค จากการสำรวจแผงขายลอตเตอรี่นะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าหรือผู้ที่เสี่ยงโชคนะครับต่างให้ความสนใจกับเลขท้าย 2 ตัวเป็นอย่างมากเลยนะครับและครั้งนี้นิกก็สำรวจมาว่าเลขเด็ดเลขดังนะครับว่ามีเลขไหนบ้างนะครับก็มี 8 9 2 8 1 2 2 5 2 6 7 5 5 9 6 5 8 7 8 5คุณผู้ชมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับและที่พลาดไม่ได้นะครับนอกจากได้สำรวจนะครับแผงลอตเตอรี่ในกรุงเทพแล้วรวมถึงผู้ซื้อที่ให้ความสนใจในเลขนั้นๆนะครับนิกยังมีเลขเด็ดจาก4สถานที่มาฝากคุณผู้ชมกันด้วยครับสถานที่แรกนะครับวัดสว่างอารมณ์นะครับตัวเลขที่ได้นั่นคือ588 269 26 182 19 689 098 ครับและอีกหนึ่งสถานที่นะครับนั่นก็คืออ่างน้ำมนต์ตาทองนะครับงิ้วรายก็มีเลข 37 569 และอีกหนึ่งที่นะครับนั่นก็คืออ่างน้ำมนต์ฤาษีเนรนะครับก็จะมีเลข 0 4 5 7 8 9 89547 นะครับ และอีกหนึ่งที่นั่นก็คือตะเคียนทองแม่พัสลานะครับ มีเลข 35 37 39 95 395 นะครับ อีกหนึ่งสถานที่สุดท้ายนั่นก็คือ นาคน้อยคำชะโนดครับ มีเลข 28 38 33 987 542 คุณผู้ชมนะครับลองไปวิเคราะห์ตัวเลขกันดูนะครับ ว่าอยากจะเล่นเลขไหน หรือว่าเลขที่นิกพูดไปนั้น มีเลขที่อยู่ในใจคุณผู้ชมแล้ว ก็ลองไปเสี่ยงโชคกันดูนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ พบกันใหม่อาทิตย์หน้า วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ